ที่นี่รักธรรมชาติดีเนาะ
แต่ต้นไม้เยอะโอ้
พี่ก็รักธรรมชาติพี่เอ อะไรครับพี่เอเกิดอะไรขึ้นพี่เอเกิดอะไรขึ้นฮะ
ควันเพิ่งออกจากกางเกงเมื่อกี้ อยู่ดีก็แสบหลัง
อะไรนะเสียงแหบเสียงแหบ
เสียงแหบ
เสียงแหบเอาลูกอมมาเสียงแหบ
ลูกอมไหม
ไม่ใช่เสียงแหบ
เอาทีมงานมีลูกอมให้พี่เอไหมฮะ
ฮะ
ไม่เสียงยังดีอยู่ฮัลโหลฮัลโหลเสียงยังดีอยู่
แล้วมันทำไมอ่ะมันทำไม
ทำไม
มันแสบ
แสบอ่ะ
แสบแสบ
ฮะอ๋อแกบแกบไหนแกบอยู่ไหน
ทำไมแสบ
แก
แกบมะพร้าว
บพ่อแสบมันแสบลูก
แกบ แสบ อ่ะเดี๋ยวเข้าไปเฮ้ยไม่มีอะไร
อะไร
ไม่มีอะไรแล้วใครเคยดูแบทแมน Dark Knight ครับ
รถสตาร์ท
ตัวโกงโจ๊กเกอร์ครับ
รถสตาร์ทแล้ว
นี่โจ๊กเกอร์
รถสตาร์ทแล้วรถสตาร์ทแล้ว
ทำไม
อะไรเดี๋ยวพี่ไปก่อนเดี๋ยวพี่ไปก่อน
อ๋อจะไปส่ง
ไปส่ง
เดี๋ยวพี่ไปส่งน้องเขาก่อนเดี๋ยวพี่ไปส่งน้องก่อนนะ
อ๋อได้ส่งถึงไหน
อ่ะ
ส่งถึงไหน
ส่งถึงบ้านเลยส่งถึงบ้านได้
อ๋อเชิญครับเชิญครับนี่ไงนี่ไงส่งถึงบ้านนี่ไง
ไปทำไมล่ะพี่
ไม่ให้ไปหรอก
อยู่ด้วยกันก่อน
เสียเวลาเสียค่าลงค่ารถกันมาฮะ
ครับผมครับ
ก็หวังฮะ หวังที่จะเจอผีสักครั้งในชีวิตโดยเฉพาะพี่เอพี่เอพี่เอ
ครับสา
สาธุ
ธุ
วันนี้ เราคงจะไม่กลับบ้านมือเปล่า
ครับ
ก็หวังว่าจะมีวิญญาณตามพี่เอกลับบ้านไปด้วยนะครับ
สา
มาบ้านผี
ธุ
เอ้ากูก็เคิมสาธุไปด้วย
อันนี้มันไม่ใช่กางเกงเด็กผมวิเคราะห์แล้วมันจริงมันหมวกไหมพรม
เอา เหรอฮะ
หมวกไหมพรม
มองโอ้ มองอะไร
แอบชอบผมมาดิ
ชอบมาดิ
เห็นความหล่อก็วันนี้ดิ
ไหนแอคใส่กล้องหน่อย คิกุคิกุคิกุนิด
เดี๋ยวผมว่าพี่เอปากยังไม่แดง พี่แอเอาสูตรพวกผมไม่ได้เติมปากเติมปาก
เดี๋ยวอันนี้เอามาจากไหนเนี่ย
ฮะ
เอามาจากตัวซื้อมาเองฮะ
ซื้อมาเองไม่ได้หยิบมา
แก๊งผมใช้อยู่พี่แบงค์คิดฮอลิเดย์ให้มาครับ
เอาละ
แปะใครแล้วคนนั้นเต้นฮะ
ปึ๊บ
แน่นอ่ะ มึงดังแน่เอ
เอา
ศุภัชลาศัย
เดี๋ยวต้าอะไรมันแก้ปวดฟันได้จริงเหรอ เดี๋ยว
ได้มันแก้ปวดฟันพี่รู้สึกว่าแปะมันแล้วปวดกว่าเดิมอีก พี่เอมานี่พี่เอมานี่
ไม่ใช่ก็ได้มั้งอย่างนี้
อย่างนี้อย่างนี้
เดี๋ยว
อะไรครับพี่
เที่ยวที่แล้วมันก็แขวนกูไปรอบนึงแล้วนะ ฮะ
ทำไมพี่
เที่ยวนี้ยังแขวนกูอีกเหรอ
เฮ้ย
ทำอะไร
ทำอะไรจุด
พี่ไม่ได้ทำอะไรเลย
เอาคืนให้พี่เอาร้อนสารจุดไฟเผาไอ้โจ๊กอะไฟมันอันตรายมันเจ็บมันแสบนะพี่ไปแกล้งมันอะพี่ทำตัวน่าเกลียดมาก
น่าเกลียดมาก
พี่ไปแกล้งมันอะ
ทำแม่ง
ทำอย่างกับว่ามันเคยทำพี่ถ้ามันเคยทำพี่ผมจะไม่ว่าเลยนี่มัมมี่เลยเนี่ยมัมมี่
โอเคนี่
ไป
ถือไว้
เก็บไว้เก็บไว้เผื่อมันหมด
ไป นี่
สำรวจต่อสำรวจต่อไหม
สำรวจต่อ
อุ้ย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 
ใครแม่งก็ให้กูถือไฟฉายจังเลย ฮะพอถือไฟฉายมันดับยากอะสิงานเนี้ยตากูก็มองไม่เห็นไม่ตรงไหน
ไฟฉายหล่นเลย
ไฟฉายนี่แม่งแพงกว่าชีวิตพี่อีกนะ
กูมีค่าแค่ไฟฉายเหรอ
แกะทำไมพี่
ฮะ
แกะทำไม
ไม่ไหวแล้วหายใจไม่ออก
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยแกะ
ช่วยเลยช่วยเลย
โอ้ย เดี๋ยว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 
ผมเสียทรงหมดเลย
ผมเสียทรงแล้ว
ต่อเอียก็ไม่แน่น
ตบให้มันเข้าทรงดิ
ตบ ปาดเอาดีกว่านะ
ปาด
ปาด พี่ว่าปล่อยมันไว้อย่างเดิมแหละ
อ๋อเหรอ
ปล่อยมันไปตามธรรมชาตินะ
อ๋อเหรอฮะ
อยู่ดีก็เวียนหัว
งั้นเดี๋ยว
เหรอยาดมไหม หายไหมหายไหม
พี่
ยังไงยังไง
เงยเหยาะเหยาะ
เฮ้ย
เป็นไรพี่
แสบ
ฮะ
แสบจมูก
ฝุ่นเยอะฝุ่นเยอะฝุ่นเยอะอะไรเงี้ย
ฝุ่นเหี้ยมึงหยอดเข้าไปขนาดนั้นไหลลงคอหมดแล้วขมชิบหาย
นอน
มาแล้ว
นอนนอนนอน
นอนลงไปเซ่
เออ
นอนลองนอนดู
ขออภัยด้วยนะ
ครับ คุณผู้ชมครับและครั้งนี้พี่เอ ศุภัชลาศัย ได้ทำการนอนทับที่คนตาย ครั้งนี้พี่เอฮะ
อาจจะไม่ได้ทับที่เขาก็ได้
ช่วยกันปิดโลง
ปิด
เดี๋ยว
ปิดโลง
เดี๋ยวตาโจ๊กมันจะเป็นลางนะลูกนะ
เฮ้ยเป็นการต่ออายุ
มันจะเป็นลางนะ
เป็นการต่ออายุ
ทำบุญลงศพ พี่เอ
จ๋า
ข้าวซะนะ
ของชอบทั้งนั้นเลยพี่
เปิดเข้ามาเลยไม่ได้ล็อก เดี๋ยว
เงี้ย
กูจะอาบน้ำก่อนมาทำไมเนี่ยกูถามจริงๆกูจะอาบน้ำก่อนกูมาทำไม
พี่เอครับ ลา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 
พี่ว่าไหนๆก็เอาเครื่องมาแล้วนะลองเปิดของพี่ดีกว่า
เปิดอะไรพี่
มีน้องเขาส่งเทป casting มาเดี๋ยวตอนดูพี่ขอเงียบๆหน่อยนะเพราะพี่ต้องใช้สมาธิมากเลย
ครับ
เวลาพี่คัดเด็กเวลาอะไรเงี้ยพี่ต้องแบบว่า ดูทุกอย่างเพื่อจะได้เด็กในสังกัดใหม่น่ารักน่ารัก
ใช่
ใช่ใช่ใช่
โอ้โห
โอ้ยไอ้บ้าพี่ มึงเอาอะไรมาให้กูดู แล้วมึงก็บอก มึงก็บอกว่า
เดี๋ยว คือเด็กมันบอกว่าเทป casting
จังไรฮะ
เด็กมันบอกว่า
คนเขาดูคลิปเป็นแสนเอาวิดีโอโป๊มาเปิด
คือเด็กมันบอกว่า มันเป็นคลิป casting อยากให้พี่ไปเป็นนักแสดง
คลิป casting อะไรกูเห็นมันทิมกันอย่างเดียวเลย
ทิมอย่างเดียว
กูเห็นมันสมัคร cast กันอย่างเดียวเลย ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
ผู้ใหญ่ในวงการบันเทิงทำไมทำแบบนั้น
เดี๋ยวเสื้อเปื้อน
เดี๋ยว
คนซ่อนเนี่ย จะไปซ่อนตรงไหนก็ได้
อืม
แต่มันสามารถบังคับได้ว่าเราอยากจะอยู่ตรงไหนแต่ไอคนหาเนี่ยซวยเพราะแม่งต้องเดินทั่วบ้านไง
อืม อืม
อ๋อ
อืม
เอาทางนั้นพี่ซ่อน
<laughs> เดี๋ยว
เดี๋ยว พี่นี่ไม่ค่อยขี้ขาดเลยเนี่ยไม่ค่อยป๊อตเลยเนี่ย
ก็ซ่อนมันยังไปสองคนไงหามันหาคนเดียว
อ๋อ
ซ่อนมันอยู่ด้วยกันสองคนได้อะ
โคตรเอาตัวรอดเลย
เอาตัวรอดสุดๆเลยนะพี่
ให้เขาหน่อยให้เขาหน่อย
ให้เพราะว่าพี่แม่งอย่างนี้คือพี่เอสวัชราสายครับคุณผู้ชมถ้าใครติดตามมาหลายๆเทปเนี่ย
ครับผม ครับ
จะโดนตลอด
โดนตลอด
วันนี้พี่เอเป็นผู้เลือก
ไม่ต้องติดตามหลายเทปแหละวันนี้กูก็โดน
ผมจะไปซ่อนกับพี่
ใครก็ได้กูไม่จำเป็นต้องเป็นมึงหรอกไม่เอา เชี่ยตู้เดียวกันตู้เดียวกัน ตู้นี้
ปิดให้ผมมิดๆหน่อยพี่ปิดให้ผมมิดๆครับ
พร้อมยัง
เฮียต้า เฮียโจ๊กเฮ้ยไอ้สัตว์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮีย เฮ้ยไม่เอาไม่เอาเฮ้ยไม่เล่นเฮ้ยเฮียต้าไอ้โจ๊กเฮ้ยไอ้สัตว์ไม่เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮียเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียเฮ้ย
อะไรพี่
โอ้ยสัตว์ กูอีกแล้วไอ้เหี้ย โอ้โหไอ้เหี้ยทุกเทป
เดี๋ยวไอ้โจมันหาเจอ
หาเจอเหี้ยอะไรไอ้สัตว์กูว่าแล้วงานแม่งคนละตู้ ไอ้สัตว์เอ้ยกูก็ไอ้เหี้ยนั่งลุ้นแม่งโคตรมืดเลยเหี้ยแม่งมีมุมอยู่สองฝั่งข้างบนเหี้ยกูก็นั่งไอ้สัตว์แสงข้างนอกไอ้เหี้ยเมื่อไหร่แม่งจะมาโคตรอยากให้แม่งเจอเลยเหี้ยอยากให้แม่งเจอกูเหี้ยได้ออกมาที เหี้ยพอจะพักกูได้เทปกาวไอ้เหี้ยเอาแล้วไงไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย เฮ้ยเขาจะ
สุดยอด
มึงนี่ acting กลัวเหมือน
เหมือนพ่อของจริงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเอ้ย
เหมือน เอางี้ดีกว่า
อะไรอีกมึงเนี่ย
เอางี้ดีกว่าคุณผู้ชมครับพี่เอโดนแกล้งไปแล้วงั้นให้พี่เอหามั่ง
มึงไม่ต้องมาทำกระติบกระตาบแหมดูเป็นมิตร แหมเป็นมิตรกูเหลือเกิน
คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมครับต่อไปครับ
ไอ้เหี้ย เราจะคำว่าเราคืน
ต่อไปครับ
ไอ้สัตว์ถึงว่าแม่งยอมหาง่ายๆเหี้ย
ผมจะให้ พี่เอ
เฮ้ย
โอ้ยกูอีกแล้ววะกูอีกแล้ววะโอ้กูต้องหาอีกแล้ววะไอ้เหี้ยโอ้เดี๋ยว ตอนนี้กูหาเนี่ยกูมีเหมือนมึงไหม option อะ
มีอะไร
มีทีมงานหรือว่ามีคนตามกูมีตากล้องอะไรเงี้ย
ไม่มีตากล้องตาม จริงๆปล่อยผมอยู่คนเดียว
ผมรู้ละ
แล้วไม่ตอนกูออกมาอยู่กันครบเลยวะ
ก็เมื่อกี้เจอกันหน้าห้อง
จะ
เจอกันบังเอิญ
บังเอิญ
ห้ามหันมามอง
ห้ามหันมามอง
โอเค
นับดัง
ออกเสียงด้วยนับดังๆออกเสียง
นับ
ๆ 1 2 3 22 23 24 25 26 27 28 29 30ตอนนี้ก็เดินหาโจ๊กกับต้านะครับ ไอ้โจ๊ก ไอ้ต้า โจ๊ก ตา ขนกูลุกแล้วนะเว้ย มึงออกมาเลยโจ๊กต้า เอ้ยขนกูลุกแล้วโจ๊กต้า โจ๊กต้า ไอ้โจ๊กต้า นั่นไง กูว่า สัตว์ แม่งเอากูแล้วไง โจ๊กต้า
อะไรครับพี่ ว้าอุตส่าห์แอบอย่างดี
ตู้กูขันกูกลับแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
แม่งพอเลย
ใจเย็นดิเฮ้ยยังไม่เสร็จเลย
จิตใจพวกมึงทำด้วยอะไรอยากรู้จริงๆ
จริงๆพี่ไม่ได้กลัวผีเปล่าพี่กลัวความมืด
เออ
แม่
เออ เออ
อยากให้มึงโดนบ้างจริงๆกูไหว้ให้ตามมึงกลับบ้านเลย
ตีงูต้องตีให้ตาย
ตีงูต้องตีให้ตายกูเป็นงูหรือไงตา
ใช่แล้ว
มึงเห็นกูเป็นงูหรือไง
ไม่
ฮะ
ก็เห็นเป็นพี่เอเป็นพี่สาวสุดสวยที่น่ารัก
เห็นเป็นพี่เองไง
มึงไม่ต้องชมหรอกไอ้สัตว์ไม่ช่วยอะไรชีวิตมึงดีขึ้น
เป็นผู้ใหญ่ในวงการ
มึงปรบมือทำไมกูตบล่วงไปนู่นเลยโอ้โห
เอามือไปหยิบนางกวักมาจ้องหน้าจ้องหน้าจ้อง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 
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
เอ้า
โอ้ยโอ้ย โอ้โหไอ้โจ๊ก
ครับพี่
เอาอีกแล้วไงกางเกงกูกรอบเป็นข้าวเกรียบแล้วเนี่ยมึงเผากันเนี่ย
เอนางกวัก นางกวักจุดนางกวักจุด
จุดเหี้ยอะไรล่ะจุดเหี้ยอะไรล่ะจุดเหี้ยอะไรล่ะพวกมึงอะจุดกางเกงกูกรอบเป็นข้าวเกรียบแล้วเนี่ยไอ้สัตว์โอ้โหไอ้เหี้ย
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่เอ
รวยเพื่อนเลยไหม
ฮะ
พี่เอ
เออ
พี่เอถือนางกวักมา
เออ
อยู่ไหนอะ
จูในมือ
เอ้า
โอ้ย